ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ทางช่องเครื่องเสียง Channel วันนี้นะครับ ผมมาแนะนำวิธีการ ต่อมิกเซอร์อนาล็อกนะครับเข้ากับ pre รถยนต์นะครับ เพื่อเราที่จะไปเล่น ร้องคาราโอเกะนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ของเราก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น อุปกรณ์ ปล่อยสัญญาณของไมค์ลอยนะครับ ก็เป็นย่านความถี่ UHF นะครับ แล้วก็มีมิกเซอร์ Yamaha นะครับ NJ06X นะครับ แล้วก็มี pre รถยนต์นะครับ เพราะว่าเราจะเอาจากไมค์ร้องด้วยนะครับ มาเข้า mix แล้วก็ มีเพลงเข้ามาแล้วก็จาก mix เนี่ย ออกไป เข้า pre นะครับ ก็จาก pre เนี่ยก็ จะแยกออกไปเข้า power AB 4 channel นะครับ หรือว่าออกไปเข้า power ขับ sub นะครับ ก็หลักการก็ประมาณนี้นะครับนะหลัก ทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้ต่อไว้แล้วนะครับ ของไมค์ลอยนะครับ ก็ต่อไว้ที่ balance B นะครับ ต่อไว้แค่หนึ่งช่องนะครับนะ ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ทีนี้มาดู ให้เรา เอาไมค์ลอยนะครับ ที่เป็นหัวแบบ XLR นะครับ หัวลักษณะนี้เขาเรียกว่าหัว XLR นะครับ ทำไมถึงต้องใช้หัว XLR จริงๆ มันก็มีหัวที่เป็นTRS ด้วยนะครับ แต่สัญญาณจะไม่แรงนะครับ เท่ากับเราเอาช่อง XLR ออกมานะครับนะ อยากจะแนะนำให้เอาช่อง XLR ออกมานะครับ เกณฑ์สัญญาณมันจะมาแรงกว่านะครับ เสียงจะพุ่งกว่านะครับ ทีนี้เราก็มาเสียบเลยครับ จากช่องแรกนะครับ เป็นช่องไมค์นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บนะครับ เสร็จนะครับเรื่องของเสียบไมค์นะครับ ทีนี้ เราจะร้องคาราโอเกะใช่ไหมครับ ต้องเอาช่องเพลงหาสาย RCA แบบนี้มาก่อนนะครับเราจะเพลงเข้ามานะครับ ก็เป็นหัวสาย 3.5 แบบเนี้ย ของเพื่อนๆอาจจะไปเสียบ โทรศัพท์ หรือว่าโน้ตบุ๊กหรือคอมตั้งโต๊ะได้ทั้งนั้นนะครับนะ ที่นี้ก็มาเสียบเลยนะครับ เสียบที่ช่องลายนะครับที่มันเป็น สัญญาณ เข้ามานะครับของผมจะเสียบตรงนี้นะครับ สีดำเสียบตรงนี้เลยนะครับ L เสียบเข้าเลยนะครับ สีแดงก็เป็น R นะครับ เสียบลงเข้าไปเลยนะครับ อ่ะทีนี้เสร็จไมค์เข้ามาแล้วเสียงเพลงเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้สัญญาณที่เราจะเอาออกไปครับจาก main หลักนะครับ stereo out หรือว่าจาก main out นะครับ LR หรือซ้ายขวาเนี่ยนะครับแล้วก็มีสาย แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าของเป็นเพื่อนเป็นสายสำเร็จรูปอาจจะไม่ต้องใช้หัวแปลงแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่เมื่อเราต่อออกไปจาก pre เนี่ยท้าย pre มันจะต้องเป็นหัว RCA แบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะต้องซื้อหัวแปลงแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ต่อเลยนะครับ เอาสีแดงสมมุติเราทำสีขาวเป็นข้างซ้ายครับ สีแดงเป็นข้างขวานะครับ ทีนี้สายนี้ไปเข้าจากตรงไหนออกไปแล้วไปเข้าตรงไหนครับ ไปเข้าที่ช่อง in ของ pre นะครับเอานี่จากตรงนี้นะครับ เข้าช่อง CD ก็ได้ครับ หรือว่า AUX ก็ได้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องดูเลยเวลาเรา balance ซ้ายขวาเนี่ย เมื่อกี้เราต่อสีขาวที่ช่อง L ใช่ไหมครับ ข้างซ้าย ทีนี้เรามาดูสมมุติเราต่อที่ช่อง CD ใช่ไหมครับ สีขาวเราก็ต้องต่อที่ช่อง L นะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ ถึงจะดังสลับ balance สีแดงก็ต่อที่ช่อง R นะครับ แค่นี้ก็เสร็จนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือแค่ว่าจาก rear ออกไปเข้า power AB นะครับ ชุดคู่หน้านะครับ front ก็เข้าคู่หลังนะครับ ก็ต่อให้ถูกต้องนะครับ L เป็นสีขาว L เป็นสีขาวอย่าลืมนะครับ ไม่งั้นเสียงมันจะหลับซ้ายขวา ผมเคยทำคลิปการต่อไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆ อยากให้เข้าไปดูใน YouTube นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นวิธีการต่อใช้งานง่าย ๆนะครับนะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไร วันนี้จะไม่ได้มารีวิวเสียงนะครับ มาสอนการต่อเบื้องต้นเฉยๆนะครับ กรณีที่จะร้องคาราโอเกะนะครับ กับเครื่องเสียงรถยนต์นะครับนะก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ไปเข้า AB คู่หน้าคู่หลังนะครับ อันนี้ก็ไปเข้า power sub ปกติเลยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยาวมากนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ